โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Bobby dot com อีกเช่นเคย ก็วันนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่น้องๆนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับผม ทั้งใน คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ในสตรีมนะครับผมนะ ก็มีน้องๆนะครับ มาถามผมว่า พี่ยังเล่น Dream League อยู่หรือเปล่านะครับผมนะ ผมก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผมนะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเลย เนื่องจากว่าผม เอ่อไม่มีคอนเทนต์นะครับใน Dream League นะครับผม ผมก็เลยแบบห่างหายไปนะครับ แล้วก็ไปสตรีมเป็น Free Fire นั่นเองนะครับผมนะ ก็ใครที่ ยังไม่รู้นะครับว่าผมสตรีม Free Fire ด้วยนะครับ ก็ เจอกันทุกเย็นนะครับผมนะ เจอกันช่วงประมาณหกโมงถึงทุ่มนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยว ผมขอจัดตัวนักเตะก่อนนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวจะเอากุลดีกว่า ขอดูกุลก่อนนะครับ กุล ความเร็วไม่ได้ แต่ก็ยิงคมนะ กุล แต่เกมเดี๋ยว เปลี่ยนมาแทนมานี่แล้วกันนะ แล้วก็เอาเนมาไปยืนริมเส้นทางซ้ายนะครับผม เพื่อใส่ความเร็วนะครับ แล้วก็เปิดตัดให้กุนอาเกโร่นะ โอเค ก่อนที่ผมจะไปสุ่มนะครับผม ไปสุ่มเอ่อหาผู้เล่นนะครับผม ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวก็จะพยายามมาทำดรีมลีกเรื่อยๆนะครับ ก็จะเล่นเป็นแมตช์ออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเอ่อ เดี๋ยวหาคอนเทนต์ก่อนนะ โอเค ช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวไปสุ่มทีมกันเลยฮะ มา โหย จะเจอทีมโหดหรือเปล่านะครับผม เฮ้ย สูสี สูสี สูสีอยู่ แต่เขามีตัวเจ็ดสิบนะ โอเค มาดูว่าจะเป็นยังไงครับผม โอ้ห้านัดหลังสุดเราแพ้ไปสี่เลยนะ โอเคครับผม เริ่มเกมครับผม เกมแรกในดรีมลีกนะครับผม หลังจากที่ห่างหาย จังหวะนี้ให้แบร์นาโด แบร์นาโด โอ้โห พื้นที่ พื้นที่ให้กุล โอ้โห ติดแม่กองหลัง เอาเลยครับ ติดบ้าง ไควอเกอร์ นี่มา จุดนี้แทง อื้อหือ ไม่ถึงครับ ยังได้อยู่หรือเปล่าเอ้ยเอ้ย เอ้ย อย่า โอเคยังได้อยู่ ขอเปิดทิ้งเอ้ยโอ้โหเกือบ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  อย่าครับ โอ้เกือบไปครับแม่ไปเตะติดเขาอีก เอาแล้วจังหวะนี้เนมา เนมาหลุดเนมาหลุดโอ้โหเล่นท่ายากไปนิดนึงเอาเขาเตะออกไปเลยครับโอ้โห นี่ครับความนิ่งของนักเตะก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับผม แล้วเปิดมาให้เควินเดอบรอยโอ้โห ถึงนี้แกเรตเบล ยิงลูกนี้โอ้โห ปัดได้ครับผู้รักษาประตู ยังยัง ยังไม่เป็นประตูครับแล้วจังหวะนี้กุลเปิดมาเสาแรกโคกโอ้โห ติดครับผมแม่ลูกนี้เป็น เดี๋ยวขอเปลี่ยนนักเตะเปิดก่อนนะครับให้เนย์มาร์มาเปิดแล้วกันนะ เนย์มาร์น่าจะเปิดแม่นกว่า ยังไงวะ เนย์มาร์เออ ตรงนี้เปิดเข้ามาโอ้โห ก็มองออกไปเองครับสำหรับเควินเดอบรอย เปิดยาวขึ้นมา ทีนี้โอ้โหส่งให้กุลกุลหลุดแล้ว จังหวะนี้โอ้โหน่าเกลียดเกินใบแดงครับผมจังหวะนี้โดยตรงครับผม อัลบาฟ ลูกนี้ โหขอเป็นเนย์มาร์นะ ดูว่าจะยิงได้หรือเปล่า เรายิงลูกนี้ยังไงโอ้โห ปั่นออกข้างไปครับ แม่เกือบเสียดเสาเหมือนกัน โอ้เมื่อกี้จะได้หลุดอยู่แล้ว โอเคเราได้เปรียบตัวนักเตะแต่จังหวะนี้ ยิงไกลโอ้โหแต่ก็ไม่ผ่านมือของเอเดอร์สัน เปิดมาให้กุล โอ้โหจังหวะนี้เนย์มาร์ โอ้โหยังทำบอลหลุดอีก เออ ไปครับผมให้แบนเอ้ยแกเรเบล แกเรเบลเอามีพื้นที่มีพื้นที่จังหวะนี้ยังไงตรงกลาง ตรงกลางมีทางด้านกุนอาเกลโล เรียบร้อยครับผมโอ้โหเจอผู้เล่นจากประเทศไทยด้วยนะ ผมลืมดูอ่า นี่ครับจับมือเขาไปก่อนนะครับผมนะ โอ้โหลูกนี้ครับผมเป็นลูกยิงของกุนอาเกโลครับแอสซิสต์ของแกเรเบล นี่ครับโอ้โห อ่าใครที่รู้ตัวว่าเจอผมนะครับคุณ ดับเบิลยู วาย นะผมมา คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมว่าได้เจอผมนะ จังหวะนี้แกเรตเบลเหลื่อมอีกแล้วไม่รู้ว่าล้ำหรือเปล่า อ่าไม่ล้ำไม่ล้ำแล้วเปิดเข้ามาก็โอ้โหลึกเกินไปครับทดเวลาสามนาทีสำหรับครึ่งแรก ขออีกลูกแล้วกัน ขออีกลูกแล้วกันคุณ ยิงไกลลูกนี้ ซ้ำลูกนี้โอ้โหออฟไซด์ก่อนครับล้ำหน้า โอ้โห คุณยิงชนคานนะครับ แต่ก็หมดเวลาการแข่งขันเนี่ยผมครึ่งเวลาแรก มาดูว่า เออ เขาจะเป็นยังไงครับผมสำหรับคนไทย อ่านนี้ครับผม manager เหรอ manager เปล่า คุณ manager นะครับผมนะ <laughs> ใครชื่อทีมว่า manager นะครับผม รายงานตัวด้วยนะครับใต้คลิป ถ้าดูคลิปผมนะ โอ้โห แล้วจังหวะนี้เตะ ขึ้นมา มงจังหวะนี้ <laughs> โอ้โห มงออกไปครับ โห ตอนนี้เราก็ไว้วางใจยังไม่ได้นะครับผม เพราะว่านำไปแค่หนึ่งประตูเองนะครับ แต่จังหวะนี้หลุดมา ปาดมาตรงกลาง แล้วยิงลูกนี้ โอ้โห super save แบบ เขาก็มีความคิดที่สร้างสรรค์นะครับ ในการสร้างเกมรุก แล้วจังหวะนี้ ยิง โอ้โห ยิงออกไปเองครับ จังหวะนี้ของเนย์มาร์ สั้นไปเพื่อน เขาเริ่มมาบีบแล้วนะผมแดนบน ไป เหลี่ยมครับ โอ้โห จังหวะนี้ไม่รู้ว่าถอยกลับมาทันหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไม่ผ่านของกองหลังนะครับ อ้าว แล้วจังหวะนี้ใช้ความเร็ว ใช้ความเร็ว คืนก็ไว้ก่อน เออ เปิดขึ้นหน้ามาก่อน ตรงนี้ อ่า รับบอลก่อนเพื่อน ก็ค่อยเปิดไปต่อ จังหวะนี้เนย์มาร์เอาแล้วครับผม เนย์มาร์ เนย์มาร์ดึง ถึงจังหวะเราเพื่อนแล้ว สเตอร์ลิงเปิดเข้ามาแล้วกุนตีลังกายิง โอ้โห ออฟไซด์ไปครับ แหมลูกนี้อย่างสวยอะถ้าเข้า เปลี่ยนเอดินเชโก้มาครับผม มาเปิดรับลูกโมงหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดกดดันเขานะ จังหวะนี้ คุณอาเกโรถึงก่อนหรือเปล่า อ้าวแล้วครับผม ถึงก่อนแล้วจังหวะนี้ ยิงไปที่เสาสอง โอ้โห เรียบร้อยครับผม อย่างคมแล้วออกจากเกมไปเลยครับแม่ ลูกนี้ก็ เขายอมแพ้ไปนะครับทุกคน โอ้โห นี่ครับผม คุณ เมเนเจอร์นี่ครับผมนะ แต้ม โอ้โห แต้มเยอะมาก แต้มอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนนี่ครับผม ผมอยู่แต้ม หนึ่งแสน เก้าหมื่นนะครับผม โอ้โห ลูกนี้ ไม่รู้ว่าเขาจัดตัวเล็กมาลงมาเล่นหรือเปล่านะครับผมนะ อาจจะมาลองทีมนะตัวนี้ เพราะว่าแต้มขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมนะ เออ โอเคนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปดรีมลีก เออ คลิปแรกของเดือนเลยนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้ทำคลิปมานานมากนะครับสำหรับดรีมลีก โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ